เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีอำนาจอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากที่สุด ความคิดของเราเล็กๆน้อยๆถ้ามันอกุศลนั้นมัน ประมาทไม่ได้ แทนที่เหมือนกับไฟ บางทีไฟเล็กๆอาจจะ เผาบ้านเมืองได้จะหายไว้วาดหมด เรื่องงูเล็กๆอาจจะมีพิษถึงตายก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาดูแลจิตใจของเราสร้างความดีในจิตใจของเราต้องระวังความคิดเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นอกุศล ท่านสอนให้ไม่ให้ไม่ให้ประมาทแต่ท่านบอกว่าอย่าให้ประมาทความดีด้วย ก็ความคิดเล็กๆน้อยๆในฝ่ายดีเราควรจะส่งเสริม เหมือนหน่อไม้ หรือหน่อเล็กๆของต้นไม้ ถ้าเราไปเหยียบมันมันก็ตาย ถ้าเราดูแลส่งเสริม อาจจะใหญ่โตขึ้นมาอาจจะให้ร่มก็ได้ให้ผลไม้ก็ได้ เพราะฉะนั้นของเล็กๆน้อยๆที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของเราประมาทไม่ได้ ทั้งในฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดี เราจึงต้องภาวนาให้ใจสงบเราจึงจะรู้จักเขา เมื่อรู้จักเขาแล้วจะได้สร้างสร้างความดี ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มันดีอยู่ตรงนี้เราสร้างความดีได้ บางคนก็หาว่าความดีของมนุษย์ก็อยู่ที่รัฐอยู่ได้เงินมีทรัพย์สมบัติร่ำรวยเรามีอำนาจวาสนา อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พระพุทธเจ้าค้นพบว่าความดีของมนุษย์มันอยู่ที่ความดีที่เราทำ ด้วยทานด้วยศีลด้วยการอบรมจิตใจของเราให้สูงขึ้นมา กษัตริย์อื่นก็ทำได้ยาก แต่สัตว์เบื้องต่ำอย่างสัตว์เดรัจฉานมันก็ทำไม่ได้เลยส่วนเทวดา ร้อยทั้งร้อยก็จะหาสัก กี่คน ที่ตั้งใจปฏิบัติดีความดีส่วนมากก็จะเพลิดเพลินในความสุขของเขาแต่มนุษย์เราสร้างความดีได้ นี่เป็นศักดิ์ศรีของเรา ในทางตรงข้ามมนุษย์เราก็ เผาผลาญ บ้านเมืองเผาผลาญโลกได้อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ มากกว่าสัตว์ตัวอื่นที่ไหน เพราะฉะนั้นเราเกิดมามนุษย์เราจะเอาอำนาจนี้ที่เรามีอยู่ในตัวของเรามาใช้ในทางไหน คิดดูให้ดี เพราะมันเป็นอยู่ที่เราที่จะเลือก ว่าจะเอาทางไหน พอเกิดมาแล้วมันอยู่ในทาง มีทางให้เลือกมันหลาย หลายทางที่จะเลือกได้ ทางไปนรกก็มีทางไปสัตว์เดรัจฉานก็มีทางไปเมืองมนุษย์ก็มี ทางไปเทวดาทางไปนิพพานก็มี ทางเหล่านี้เปิดโล่งหมดเลย ใครจะไปก็ไปได้ เพราะฉะนั้นท่านให้สำนึกตัวอยู่เสมอว่าเราอยู่ในทาง พยายามพยายามให้แน่ใจว่าเป็นทางที่ดี ไปจุดหมายที่เราต้องการ